พลังวิทย์ฯ คิดเพื่อคนไทย โดย สวทช
ตอนบริการตรวจวิเคราะห์เอนไซม์
เอนไซม์มีบทบาทมากในภาคอุตสาหกรรมของไทย และมีการนำไปใช้ในการผลิตสินค้ามากขึ้นทุกวันนะครับ
แต่จะทำอย่างไรจึงจะรู้ว่าเอนไซม์ตัวไหนเหมาะหรือไม่เหมาะกับการนำไปใช้งานของเรา เรื่องนี้ไม่ยากเลยค่ะ เพราะสวทช จัดบริการตรวจวิเคราะห์เอนไซม์ไว้ให้แล้ว
ปัจจุบันในภาคอุตสาหกรรมของไทย นำเอนไซม์มาใช้กันอย่างแพร่หลาย ทั้งในลักษณะของการเร่งปฏิกิริยาเฉพาะในกระบวนการผลิต หรือเพื่อผสมในผลิตภัณฑ์ต่างๆ โดยการใช้เอนไซม์ที่เหมาะสม จะช่วยเพิ่มคุณสมบัติ และเพิ่มมูลค่าในเชิงการค้าได้มากยิ่งขึ้น สวทช จึงได้เปิดให้บริการตรวจวิเคราะห์เอนไซม์เพื่อตรวจหากิจกรรมของเอนไซม์อุตสาหกรรมที่สำคัญ โดยการวิเคราะห์ด้วยวิธีมาตรฐาน ภายใต้สภาพการทำงานจริง เพื่อให้ได้เอนไซม์ที่มีประสิทธิภาพเหมาะสมกับการใช้งานแต่ละประเภท ผู้สนใจสามารถติดต่อขอใช้บริการได้ที่ ห้องปฏิบัติการเทคโนโลยีเอนไซม์ ไบโอเทค สวทช โทร ศูนย์ สอง ห้า หก สี่ หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ต่อ สามสี่หกสี่ หรือ สามเจ็ดห้าหนึ่ง สนับสนุนการให้บริการโดย ไบโอเทค สวทช
พัฒนาคนด้วยวิทยาศาสตร์ พัฒนาชาติด้วยเทคโนโลยี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สวทช ศูนย์ สอง ห้า หก สี่ แปดพัน